เอาเบิ่งครับมื้อนี้ <coughs> ลอกมาแล่นมา ให้ว่าตะแคงแองแม่ง เดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องเบิ่งรถแมคโครเอารถดำขึ้นตอนจั่งซี้ส่ำนี้ขึ้นขึ้นได้ง่ายๆครับ นี่ ยันล้อขึ้นฟรีปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นซ้ำ <laughs> แต่ว่าบัดนี้บ่อนสิเข้าไปเอาดินนี่ติครับนี่ หม้องนี้หม้องตรงข้ามๆกันนี่ก็จมแล้วครับ ตัวนี้ก็น่วมอีกครับว่าเส้นเส้นนี้นี่ครับ เส้นนี้ให้ว่า น่วมแล้วครับในเส้นนี้ แต่ว่าดินดินต้องไปรื้อออกมานะพุ่นครับดินลอกมานะพุ่น ลอกไหลมาไหลมาไหลมาแต่ว่าปัญหามันสิอยู่อยู่ช่วงจังหวะนี้ พุ่น รถแมคโครกำลังบอกว่าให้แล่นแอบกันแท้หน้า ครับแล่นแอบกันแท้แล่นบ่หนีบ่ได้ครับแล่นบ่หนีก็ จมเพราะว่าตรงนี้มือ มือเช้านี่แล่นไปนี่น่วมแล้วนะครับเกือบลงคือกัน มีอยู่หม้องเดียวอ่ะ แก่คันแท้หน้า เอาเบิ่งเพิ่นใส่ดินแล้วเพิ่นสิแล่นผ่านบ่นี่บ่ แต่ว่าวันนี้นี่คิดว่าน่าสิแล่นได้อีกบ่หลายเที่ยว คันบ่รถคันนั้นก็รถคันนี้ล่ะจม แล่นงานอยู่กับบ้านครับ ลักษณะแล่นถ้อยเที่ยวเปิดฝาท้ายแล่นครับ เปิดฝาท้ายแล่นแล่นแบบอัดกวางอัดกวางเลยครับ โอเคเป็นโหสีแข็งๆอยู่ น่าจะบ่มีปัญหา น่าจะไม่มีปัญหาอะไร นี่ครับแล่นในป้องเดียวป้องป้องนี่แหละ